มาเด้อครับผม เนื้อย่างครับผมมื้อนี้ คิดอยากครับ บ่มีแนวกิน กินน้ำจิ้มขมๆ ครับผม อุ้ย ขมคักขมแน่ครับนี่ มาเด้อทุกคนเด้อ พี่ไม้ ยาทอง น้องอ้อย สาโน ยาโก บ่าวจาย มาเด้อ ราตรีมาเด้อ มาเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อ ทุกคนครับผม คุณยายเรียกหลานมาเด้อครับผม กินอร่อยอร่อยวันนี้ ป้าบี้กินเป็นไหม ไอ้หมูกินเป็นไหม อันนี้ครับผม ผักกะเดาครับผม อุ้ย สดๆ ร้อนๆ นะครับผม สดๆ ร้อนๆ ฮ้อนเพราะหยังติครับ ต้มน้ำฮ้อนครับ โอ้ย บ่แม่นตากแดดครับผม <laughs> ขึ้นเอาสูงสูง <laughs> นี่นะครับผม ผักกะเดาครับผม หอมผักกะเดายามฟ้าแล้ง จักมันอยู่นี่บ่ฮู้เรื่อง นี่ครับ มากินนำกันเด้อครับ ทุกพี่ทุกน้องทุกคนครับผม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวตุ้ยตาเดียวเชียวทุกที่เลยนะครับเด้อ นี่ก้อยครับผม นี่ก้อยครับผม อุ้ย คักเลยครับผม นี่ก้อยครับผม ก้อยขมๆ ใส่บีขมๆ ครับผม บีแท้ครับผม บีงัวแท้เลยครับผม อุ้ย ทั้งถ่ายทั้งน้ำลายแตกครับผม นี่ก็เนื้อย่างครับผม ย่าง ย่างหน่อย ย่างนะ ซอยแล้วครับผม ซอยออกแล้ว นี่มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันทุกคนครับผม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้เด้อครับเด้อ อุ้ย คัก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 ผม แซ่บแซ่บนำกันเด้อ บ่ถ่ายโดนดอกครับผม ญาติพี่น้องบ่เบิ่งจบ <laughs> อย่าลืมตีไอ้นั่นนะครับเด้อ มันกำลัง <laughs> มา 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 พี่ใหม่ ยายเขียวใคร พี่เอว ยายแดง มาเด้อ ทุกคนครับผม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนเด้อ น้องแจ๊ดเด้อ บ่าวแจ๊ด มา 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 น้องขวัญ มา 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 บ่าวนนท์ บ่าวนนท์ มา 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 นบขา เจ็บเฟิดขา มาเลย น้องตุ๊ก มา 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 ทุกคนครับผม กินก่อนครับผม กินแซ่บๆ นำกันเด้อครับมื้อนี้ ขมๆ มีแต่แนวขมๆ ขมแจ่วก็ขม ผักกะเดาก็ขม นี่แหละครับผม กินเพียงนี้ เพียงแค่นี้นะครับผม เพียงแค่นี้แหละครับผม บ่ถ่ายโดนดอก <laughs> บ๊ายบายครับผม กินข้าวก่อนเด้อ ผู้ใดมาช้ากะทันนะครับผม บ๊ายบายครับผม